งาช้างดำเป็นหนึ่งในโบราณวัตถุที่สำคัญ และเป็นที่รู้จักกันดีของจังหวัดน่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกล่าวถึงพิพิธภัณฑ์จังหวัดน่าน งาช้างดำชิ้นนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ความสวยงาม แต่ยังซ่อนเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมอันยาวนานเอาไว้ด้วย ถึงแม้จะไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ชัดเจน ระบุถึงที่มาที่ไปของงาช้างดำชิ้นนี้ แต่จากการศึกษาและวิเคราะห์โดยนักโบราณคดี สันนิษฐานว่างาช้างดำนี้ เคยเป็นสมบัติของเจ้าผู้ครองนครน่านในอดีต และถูกส่งต่อกันมาหลายชั่วอายุคน ก่อนที่จะถูกนำมาจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์จังหวัดน่านในปัจจุบัน แม้ชื่อจะเรียกว่า งาช้างดำ แต่สีของงาช้างชิ้นนี้กลับเป็นสีน้ำตาลเข้มอมดำ มีความมันวาวเป็นธรรมชาติ มีขนาดใหญ่ และมีความยาวมาก งาช้างดำเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นที่รู้จักของจังหวัดน่าน และเป็นหนึ่งในจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยี่ยมชม เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญของชาวน่าน พิพิธภัณฑ์จังหวัดน่าน เป็นสถานที่ที่รวบรวมโบราณวัตถุ และข้อมูลทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดน่านไว้มากมาย นอกจากงาช้างดำแล้ว ภายในพิพิธภัณฑ์ยังมีการจัดแสดงโบราณวัตถุอื่น ๆ อีกมากมาย เช่น เครื่องปั้นดินเผา เครื่องประดับ และภาพเขียนฝาผนัง ซึ่งล้วนแต่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญของชาวน่านทั้งสิ้น งาช้างดำเป็นเพียงหนึ่งในหลาย ๆ สิ่งที่น่าสนใจในจังหวัดน่าน หากมีโอกาสได้มาเยือนเมืองน่าน อย่าลืมแวะมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์จังหวัดน่าน เพื่อสัมผัสประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอันยาวนานของเมืองน่าน